ฝนตกตื่นสายพี่น้อง ไม่ใช่ตื่นสายตื่นเช้าแต่ว่าฝนตกเนาะออกมาไม่ได้ตกหนักมากนะคะ วันนี้นะ วันนี้วันที่เท่าไหร่นะ วันที่สามนะวันศุกร์ที่สามนะศุกร์ทั้งวันนะคะ วันนี้ มีความสุขกันทั้งวันนะ แต่ว่าหน้าอันนี้น่าจะลงวันที่สี่นะ <laughs> ถ่ายศุกร์ที่สามลงวันที่สี่นะ แล้วก็จะชมดอกไม้ข้างทางนะทุกคน เนี่ยก็สวยนะมองไปทางไหนก็สวยนะคะหน้าฝนเนาะ วันนี้ดอกอะไรไม่รู้เนาะ หน้าฝนมองไปทางไหนก็จะสวย ฝนตกใส่ก็สวยนะคะพอ เดี๋ยวเดี๋ยวพลอยนี่ก็จะ ชุ่มฉ่ำนะ ดอกเต็มต้นนะ <laughs> เรากางร่มมานะ กางร่มมา เดินชมข้างตรงข้างทางไว้นะพี่น้อง อันนี้อันนี้ดอก อันนี้ดอกผักแป้นบ่ผักแป้นบ่พี่น้อง นี่ดอก เขาเรียกอะไรกุ้ย กุ้ยช่ายเหรอ ใช่ผักแป้นบ่ อันนี้ก็ ดอกจำปา บานพิษมองนะ ยังคงมองไม่เห็น มาสายนะวันนี้ ฟ้าก็ยังเป็นน้ำอยู่นะคะ สายไฟ ที่นี่คือกทมนะสายไฟย่านดาวคะนอง กบกบ <coughs> สายไฟยังไม่ลงใต้ดินนะคะ ศรีสะเกษลงแล้วนะคะ ศรีสะเกษก็ไม่มีเสาไฟแล้วนะสวยงามกทมคงจะเอาลงยากนะคะเพราะมันเยอะเนาะ <laughs> หรือยังไง ก็ต้องอยู่แบบนี้นะคะแบบสายไฟเยอะๆ แต่แล้วอีกเลี้ยวหนึ่งก็ถึงตลาดนะคะตรงนี้ก็จะเป็นชุมชนนะ ชุมชนอันนี้ ตลาดโกบอนะคะเดินมาประมาณหนึ่งกิโลแล้วเนาะหนึ่งกิโลกว่าๆนี่แหละประมาณนี้แหละ ซึ่งเราขาเดินอยู่แล้วนะคะเดินได้นะ ไม่มีปัญหา คนไม่ชอบเดินก็ปั่นจักรยานนะขี่มอเตอร์ไซค์นะคะสิบบาท แต่เราสายเดินก็ไปได้ตลอดนะ <coughs> ไหนๆก็ชอบเดินนะ <coughs> ขออภัยนะในความไม่สะดวก ฝนตกคนก็จะออกตลาดช้าของกินมีไหมเนาะฝนตกนะ แม่ค้าก็ไม่ขายนะหลายเจ้าเลยนะ จะทำไงล่ะกับข้าวเรา ขายอะไรกินเนาะวันนี้ ปีกไก่สิบบาทก็ ปีกไก่ห้าบาทไม่มีนะคะวันนี้สงสัยหมด มีปีกไก่ห้าบาทด้วยนะทุกคนอันใหญ่เบ้อเร่อเลยนะห้าบาท นี่อ๋อขนมจีนน้ำเงี้ยวก็ไม่ขายนะ ขายก๋วยเตี๋ยว นี่ไข่หมดต้องซื้อไข่นะคะวันนี้ ไข่หมดต้องซื้อไข่ไปดูก่อนโอ้ตลาดเงียบนะคะวันนี้ กินอะไรดี กินยังดีละพี่น้องเอ้ย คือเงียบเงียบแท้ สิได้อะไรกินเนาะ เจ้านี้ เราจะได้หมูโอ้แกงส้มมีเอาแกงส้มกับปลาดีกว่า ของมักเด้อพี่น้อง แกงส้มกับปลาคือของมักนะคะ ปลาตังโกก็คือของมักนะ ปลาตังโก หัวใจเต็มนะ เจ้า หญิงชายที่รัก คอยเหงาหงอยอยู่นาน
ได้เลยปลาทอดจ้าแกงส้มพี่
ที่บ้านไหม
มาดินไหนจ้า
มีที่บ้านไหม
น่าจะมีอยู่
อ่าไปส้มจ้ะ ไม่รู้จะกินอะไรละ
เดินเล่นกับน้อง ค่ะ
เท่าไหร่
ครับ ไอ้พวกเจ๊ให้ก็มาอย่างนี้ใช่ไหม
อะไร อย่าง
เลือนแรม รักก็แรมหนาแน่น โทดาวขาดเดือน ฉันก็เพื่อนไม่มี